เกิดคอมเมนต์ปริศนาครับโผล่ที่คลิปของน้องอาอาย
อืม ค่ะ
เป็นคลิปรีลนะครับที่มีผู้ใช้
อืม
Facebook ท่านหนึ่งได้ลงคลิปคลิปนี้ไป
ค่ะ
แล้วมีผู้ชมมากกว่า
อือฮึ
100,000 คน
ใช่ 100,000 วิว
แล้วมาสะดุดที่คอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่ง
อืม
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคุณจะสื่ออะไรคุณนะใช่ไหม
อืม ต้องการอะไร
แล้วต้องการอะไรแล้วคุณสื่ออะไรในคอมเมนต์นี้อะก่อนที่จะมาพูดถึงคอมเมนต์คอมเมนต์นี้นะครับเรามาพูดถึงน้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหกหน่อย
อืม ค่ะ
สาวน้อยมหัศจรรย์ของเราอายุเพียงแค่ 11 ปี
ใช
ตั้ง่ แต่เธอเข้ามาอยู่ในวงการก็ทำให้เขาเรียกว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC แล้วก็พ่อจ๋าผู้บริหารวงเนาะอย่างพ่อนกพงศกรกับย่านุเนี่ยก็รู้สึกว่าช่วงนี้ดูสดใสขึ้นเป็นพิเศษ
ค่ะ มาก
เราเหมือนกันเราคนที่ติดตามอาอายตั้งแต่วันแรกเลยนะครับตั้งแต่บอสนกเดินทางไปรับอาอาย
ใช่ค่ะ ค่ะ
เราก็เข้ามาเป็นแฟนคลับของน้องโดยปริยาย แล้วก็ชื่นชอบในความน่ารัก
อือฮึ
ในความสามารถในความทะเล้นของน้อง
ค่ะ
และที่สำคัญชอบมากๆตอนน้องอยู่บนเวที
อืม ใช่ค่ะ
และอีกหนึ่งอย่างชอบมากๆตอนที่น้องอยู่กับคุณพ่อ
อืม ใช
คือมันมีโมเมนต์หลายโมเมนต์เลยที่เด็กคนนี้ทำให้เรายิ้มตาม
่
ทุกๆวันที่เราได้นั่งดูอาอาย เป็นทุกๆวันที่เราได้เติมความสุข
ค่ะ
ถ้าใครกำลังเครียดอยู่
จริง
ใครกำลังเขาเรียกว่าคิดหนักกับหน้าที่การงานกับชีวิตปัจจุบันประจำวันเนี่ย เปิดเข้ามาดูน้องอาอายเลย คุณจะลืมเป็นปลิดทิ้งเลย คุณจะลืมหายทุกข์หายโศกเลย เพราะเด็กคนนี้คือความสุขของ FC แฟนคลับ เป็นคนที่มาเติมความสุขให้กับคนไทย
จริง
เอางี้
จริง
เอาจริงๆอือฮึ
จริงคือแบบเราเครียดๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะเราเครียดๆอยู่เปิดไปดูคลิป ส่วนมากคลิปพ่อๆแม่ๆ FC เขาจะชอบลงคลิป
อืม
Reel น้องคลิปสั้นๆของน้องเนี่ย
ครับๆใช
ค่วามตัดเอาความน่ารักของน้องบนเวทีความโก๊ะๆของน้องเนี่ย
อือฮึ
ความเรียวของน้องบนเวทีแบบมุกสดๆของน้องเนี่ยเอามาลงอย่างกับพ่อจ๋าอย่างนั้นอย่างนี้กับพี่จ๋ากับย่านุอย่างเงี้ย
อือฮึ จริง อืม
เอามาลงกับกำนันแพเช่นกันเอามาลง
อือฮึ
เราเปิดไปดูโอ้โหเด็กคนนี้แก่นดีจริงชอบจังเลย
ชอบ
ชอบจังเลยน่ารักจังเลยคำพูดบางคำพูดเป็นคำพูดที่คิดสดๆบนเวทีอ่ะ
อือฮึ น้องฉลาดนะ
อืม
น้องคิดมุกตรงนั้นน่ะ บางทีเรายังลุ้นเลย บางคนยิงมุกมาอย่างงี้น้องจะตอบยังไงโอ้แล้วน้องตอบได้แล้วตอบดี ตอบแล้วมีฮาด้วย มีอะไรด้วยโอ้คิดได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช
คือ่เก่งนะ
อืม
อนาคตน่ะ อนาคตไกล
มาก
แน่นอนสดใสมากๆแน่นอน แล้วมาบวกกับความสามารถของน้อง
จริงค่ะ อืม
ด้วยเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์
อือหือ
แล้วก็มาบวกกับความสามารถของน้องตรงนี้แหละ ตรงที่น้องทันมุก
กำลัง ใช่
ทันทุกอย่างในเหตุการณ์เออๆความเฉลียวฉลาดอืม
ความเฉลียวฉลาดของน้องน่ะความเฉลียวฉลาดไหวพริบปฏิภาณของน้องน่ะการแก้ปัญหาบนเวทีก็ดี
อือฮึ อื มๆๆๆๆ
เกิดเหตุการณ์บนเวทีน้องสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างเช่นไมค์ไม่ติดไมค์ไม่ดัง
อือฮึ อาชอบนะโมเมนต์นั้นน่ะ
อา อา
ไมค์ไม่ดังพอร้องเพลงจบปุ๊บ
อา
อา
มีมุกไง
ไม่มันมีปัญหา มันหาเรื่องหนูจ้าเนี่ยเห็นไหมมันมีมุกมาตบตรงนี้ทำให้แฟนคลับก็คือฮาไม่มีใค
เออ เนี่ย อืม
รติดใจหรอกตรงนั้นเพราะว่า
อา เห็นไหมล่ะ
มันเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าแต่มันทำให้เราเห็นว่าน้องแก้ไขสถานการณ์ แก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าตรงนั้นได้ดี
อืม
แล้วก็ The Show must go on เนี่ยคือ่
ใช
เลือดศิลปินตัวจริง
จริง
เนี่ยเลือดศิลปินตัวจริงนี่ประสบการณ์อยู่บนเวทียังแค่นี้แต่น้องแก้ไขได้ดีขนาดนี้โอ้อนาคตจะเป็นยังไง
อือฮึ ใช่ น้องไม่ได้มีอาการประหม่าหรือว่าตกใจว่าแบบเออ
เอ อๆๆจริงๆไม่ได้ตกใจอะไรเลยใช่
อุ๊ย หนูผิดพลาด หนูผิดตรงไหน คือไม่ได้มีแสดงอาการเหล่านั้นออกมา
อืม อืม
เพียงแค่ทำให้มันลื่นไหลไปตามสถานการณ์
อือฮึ
แล้วก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี
แล้วยังมาปิดมุกตบท้ายได้อีกนั่นแหละคือสุดยอดแล้ว
อืมนั่นแหละ นี่แหละนี่แหละ เราจึงชื่นชม
อืม
เราถึงชื่นชอบน้องอ๊ะอายเป็นพิเศษ
ครับผม
ชอบตรงนี้แหละอืม
อา และก็คนไทยทั่วประเทศก็เหมือนกันครับ หลังจากที่ได้เข้าไปชมอ๊ะอายได้ติดตามผลงานแล้ว ทุกคนก็จะหลงรักน้องอ๊ะอายแบบนี้แหละ ตอนนี้แฟนคลับอะทั่วประเทศแล้ว
อืม ค่ะ
ทั่วทุกภาคแล้วที่หลงรักความน่ารักของสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้ครับ
ค่ะ
แต่แน่นอนอยู่แล้วครับ ในเมื่อมีคนรักก็ต้องอาจจะมีคนที่ไม่รักก็เหมือนกัน เขาเรียกว่าเป็นสัจธรรม
อืม ค่ะ
ทุกๆคนก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน
อืม
อืม
นั่นแหละ
บางคนก็จับผิดมั่งอะไรมั่งเอยอะเราก็จะโยงมาเข้าถึงเรื่องนี้นะครับผมเรื่องที่เราเกริ่นไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ
นี่แหละ อือฮึ
มีผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่งเนาะก็ได้ตัดคลิปของน้องอ๊ะอายมาลงบอกว่าอีหล่าบอกว่าจั่งซี้ในคลิปน้องอ๊ะอายบอกว่ามาดามอ๊ะอายมาแล้วจ้านี่ก็คือเป็นความน่ารักของน้องเลยแล้วคุณแม่ที่เอาคลิปมาลงก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะมาว่าน้องอะไรเลยนะเป็นการชื่นชมน้องด้วยซ้ำคุณแม่ใช้อีบอกว่าไง
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ ใช่ๆชื่นชมอืม อีหล่าเทิงเว้าเทิงเขินมาดามอ๊ะอายมาแล้วจ้าตาแพงคัก
อืม อืม ครับผม
น้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ ลูกพ่อนกหมอลำเสียงวิหค ว่าอย่างนั้นอืม
ครับผมอันนี้ขอบคุณคลิปจากคุณแม่ด้วยนะครับเนาะ
ค่ะอืม นั่นแหละ
แต่ทีนี้เรามาอ่านคอมเมนต์เพราะว่า มันเป็นกระแสไงคลิปนี้มีคนชมมากกว่า100,000กว่าคน 100,000กว่าครั้งแต่
อา 100,000 วิวอะอืม
มาสะดุดคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งที่มาคอมเมนต์บอกว่า
จากผู้ใช้เฟซบุ๊ก
แดด
เม้นว่าอะไรนะ
แดด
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 แดดเฉย ๆ เนี่ย
แดดคือหยัง
อืม
คือที่เรามาสะดุดอะเราไม่ทราบเหมือนกันว่าคุณจะสื่ออะไร คุณพิมพ์ไม่ครบหรือคุณพิมพ์ตกหรือคุณพิมพ์ผิดอะไรหรือเปล่า
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณพิมพ์ผิดจริงออกมาแก้ไขได้นะครับ
อืม
ทีนี้คอมเมนต์คำว่าแดดเนี่ยมันสื่อได้หลายความหมายมันแปลได้หลายอย่างเนี่ยมันจะทำให้คนโยงไปได้หลายอย่าง
ใช่
คือคนจะไปแปล
อืม
ความเห็นของคุณ
ค่ะ
ถ้าคุณพิมพ์เต็มมาแล้วหรือคุณผิดคุณมาแก้ไขคอมเมนต์ไปก่อน ถ้าคุณพิมพ์ผิดนะ ถ้าคุณไม่ได้มีเจตนาที่จะมาว่าน้องคุณมาแก้ไขเลย
ค่ะ อืม
แล้วก็มาขอโทษก็คือจบ
อือฮึค่ะ
แต่ทีนี้คุณไม่ได้มาเคลื่อนไหวอะไรนะมัน20ชั่วโมงที่แล้วที่คุณคอมเมนต์มา
ค่ะ
แล้วก็ทำให้มีคนมาคอมเมนต์ต่
ค่ะ ก็มี
อจากคอมเมนต์นี้บอกว่า
ก็เป็น น่าจะเป็นพ่อ ๆ แม่พ่อๆแม่
อือฮึ
ๆ FC แหละมา
อือฮึ
เม้นต่อว่า น้องยังเด็กค่ะ
อือฮึ
พูดไปแบบไร้เดียงสา
อืม
ผู้ใหญ่ที่รู้จักความควรเม้นมีมารยาทนะคะ
อือฮึ
อืม แบบนี้ค่ะ
เอาจริงๆหยุดตรงนี้ก่อนนะ
อืม
ในคลิปที่น้องบอกว่ามาดามอาอายมาแล้วจ้ะ เราไม่ได้เห็นจะมีความผิดพลาดอะไรเลย เป็นความน่ารักของน้องด้วยซ้ำเป็นความไร้เดียงสา เราชอบด้วยซ้ำแล้วคุณจะมาอคติอะไรถ้าสมมติว่าคุณอคติจริงๆคุณตั้งใจคอมเมนต์แบบนี้แล้วถ้าเราเดาไม่ผิดอะคอมเมนต์เต็มๆมันจะเป็นยังไง
อา
เราไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคุณจะมาคอมเมนต์แบบนี้ทำไมอะต่อไปมีคอมเมนต์ต่อมาอีก
อืม ค่ะ บอกว่าแม่นหยัง แม่นหยังว่าแดด
อืม
เว้าให้เต็มๆดูเด็กน้อย11ปีเด้นี่
อืม อือฮึ
นี่
อืม
คือบ่เว้าเต็มๆเหมือนบ่าวโจ้บอกพูดไปเมื่อกี้
อืมอืม
เอ้า คือสิบ่แม่นเต็มๆมาเลยเธอจะมากำกวมเฮ็ดหยัง
อา อือฮึ คำว่าแดดเนี่ยแดดอะไรล่ะ
อืม อืม อืม
พิมพ์ผิดหรือเปล่าหรือพิมพ์ยังไม่ครบหรือเปล่า
อืม
ก็อืม
นั่นล่ะ แต่ก็มีคนมาแบบว่า มีแบบว่ามามีความคิดเห็นเหมือนกันกับคนที่มาคอมเมนต์ว่าแดดนะ คิดคือกัน
อือฮึ
นี่แล้วก็มีมาตอบกลับ อะไรคือแดด
อือฮึ
นี่ เนี่ย เป็นอย่างนี้
อืมอะไรคืออะไร
คือที่ยาย่ากับบ่าวโจ้นำเรื่องนี้มาเล่ามาพูดเนี่ยคือ
อือฮึ อืมๆ
ไปสะดุดแค่คอมเมนต์ในคอมเมนต์นี้แหละตั้งแต่ตอนแรกก็กะว่า เอ๊ะ เขาอาจจะพิมพ์ผิดไหม บ่าวโจ้ว่าเขาอาจจะพิมพ์ผิดหรือเปล่าแต่เราก็มาอ่านคอมเมนต์ต่อเนื่อง
อือฮึ อืม มันมาสะดุดตรงที่บอกว่าคิดคือกันไงแสดงว่าอะก็ต้องมีคนคิดเหมือนกันแล้วคุณคิดอะไร
อา อา อืม
ทำไมต้องคิดแบบนั้นเด็กน้อยอายุ11ปีแหมครับ
นั่นแหละ อืม
เด็กน้อยอายุ11ปีคุณจะต้องการอะไรกับเด็กขนาดนั้นเด็ก ขึ้นไปโชว์บนเวทีแล้วแสดงความน่ารักแสดงความสามารถออกมาให้พวกเราได้รับชม เราควรที่จะยินดีแล้วก็สนับสนุนน้องไหม
ใช่ คือก่อนหน้าเนี้ย น้องอายเขาจะมีมุกเขาจะมีกระเป๋าอันนี้ขอเท้าความก่อนน้องเขาจะมีกระเป๋า
อือฮึอือๆๆๆๆอืม
ที่น้องพูดกับย่านุว่ากระเป๋า 100 ล้าน กระเป๋าเงินล้านกระเป๋าเงินล้านได้นี่
อือฮึ กระเป๋าเงินล้าน
แล้วย่านุก็ว่า โอ๊ย ลูกของบอสนกนี่ช่างพูดเนาะว่ะ
อือฮึ
คือพูดแซวกับพ่อๆแม่ๆบนหน้าเวทีว่าถือกระเป๋าเงินล้านมา
อืม
แล้วก็ตามด้วยก็คือเป็นฉายาเขาแหละ เขาก็พูดแบบเขินๆนะบนเวทีตามประสาเด็ก ก็คือแบบพูดเล่นพูดหัวกับพ่อๆแม่ๆซึ่งก็ได้รับเสียงปรบมือเสียงกรี๊ดเขาถูกใจทางหน้าเวที
อือฮึ
แต่ละผู้ใช้ Facebook ท่านนี้ท่านก็เอามาลงคลิปเอามาลงเพื่อความบันเทิงเท่านั้นชอบส่วนตัว แต่คอมเมนต์ปริศนานี่ก็เกิดขึ้นมาเราก็เลยรู้สึกว่า
ครับ อือฮึ
เอ๊ะ แบบนี้มันไม่ค่อยโอเคกับน้องเนาะ
อืม
อืม
เราเป็นห่วงไง
ค่ะ
กลัวน้องมาเปิดเจอแล้วอ้าวอะไรทำไมต้องมีคนมาอคติกับน้องทั้งๆที่ว่าในคลิปน้องก็ไม่ได้พูดอะไรผิดแล้วคนที่เอามาโพสต์จริงๆก็ไม่ได้สื่อที่จะให้คนเข้าใจผิดด้วยเป็นในมุมน่ารักมุมไร้เดียงสามุมในความทะเล้นของน้องมากกว่าอยากให้รับชมตรงนี้อยากจะให้รับชมด้วยความเพลิดเพลิน
อือฮึ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยากจะให้ดูที่ความสุขอย่าไปจับผิดหมอลำพี่น้องหมอลำทุกๆวงแหละเขาไม่อยากให้จับผิดหรอกเขาตั้งใจ
แม่น อืม
โชว์ผลงานตั้งใจมาแสดงเพื่อ
แม่น
ความปรารถนาของพวกเขานะความปรารถนาของศิลปินคืออยากให้ผู้ชมหน้าเวทีมีความสุขเพราะฉะนั้นแล้ว
แม่น
ฝึกเป็นคนคิดบวกไว้แล้วชีวิต
ค่ะ
จะมีความสุข
แม่น
ฝากตรงนี้ด้วยนะครับฝากตรงนี้นะ
ใช่ฝากตรงนี้
คอมเมนต์นี้นะครับ ถ้าพิมพ์ผิด พิมพ์ตกหรือว่าถ้าทำให้คนอื่นเข้าใจผิด
อืม
คุณมาแก้ไขได้นะครับผม หรือว่าลบออกไปเลยก็ได้
อืม ใช
จริงอย่าทิ้งไว้เป็นกำกวมอย่างงี้เลย
่
อันนี้ก็ฝากไว้เนาะ
จริง
เราโตแล้ว เราเป็นผู้ใหญ่แล้ว อย่ามีอคติกับเด็กเลยครับ
ใช
อื่ม
แล้วอีกอย่างหนึ่งน้องอายเขาก็ถูกสอนมาอย่างดีเลยแหละจากบอสนกเนี่ยสอนอย่างดิบอย่างดีเลยน้องเป็นแบบนี้ก็คือตัวตนที่แท้จริงของน้องตัวตนที่แท้จริงของน้องน้องถูกสอนมาแบบดิบดีทั้งบอสนกก็สอนย่านกก็สอนคือน้องสามารถแยกแยะได้ระหว่างบนเวทีกับอยู่ข้างล่างเวทีถูกไหม
อืม อือฮึ
เราเห็นจากคลิปหลายๆคลิปเนาะนี่แหละเป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากก็เป็นกำลังใจเนาะเป็นกำลังใจให้น้องอายนั่นแหละไม่ต้องมาสนใจกับคอมเมนต์แบบนี้หรอกเนาะ
อื ม ครับผม
แต่ว่าจะฝากถึงคนที่มาคอมเมนต์นี่แหละอย่ามาอะไรกับเด็ก11ปีเลยเหมือนคุณพี่ท่านหนึ่งบอก
ครับ
นี่เด็กอายุ11ปีนะอืม
อืม ครับผม อะ ใช้ Social นะครับผม ใช้ เพราะว่า Social มันมีทั้งคุณแล้วก็โทษนะครับผม
ค่ะ
เราเลือกใช้ในมุมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมดีกว่านะครับ คำว่า Social เป็นที่สาธารณะก็จริง การที่จะพิมพ์อะไร แต่ว่าด้วยวุฒิภาวะเอย อะไรเอยเราควรที่จะยับยั้งชั่งใจ
ค่ะ
เราควรที่จะคิดพิจารณาก่อนที่จะคอมเมนต์อะไรลงไปใน Social เนาะ เพราะว่ามันอาจจะไป
อือฮึ
คำที่เราพูดออกไปมันอาจจะไปทบกับคน กระทบกับคนที่ฟัง ใช่ไหม
ค่ะ
ทำให้เขาแบบเป็นการบั่นทอนจิตใจเขา อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นระมัดระวังในการคอมเมนต์บน
ค่ะ
Social ด้วยนะครับ ฝากด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะเป็นเรื่องราวที่นำมาฝากค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ